ถ้าวันนั้นไม่มาเล่นวันนี้คงไม่เห็นตัวเองในเวอร์ชันนี้ค่ะ เห็นแบบนี้นิดเคยหนัก 76 มาก่อนค่ะ เคยพยายามออกกำลังกายหลายครั้งแต่ว่าไม่สำเร็จ จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนบอกว่าเราลองมาปั่น cycling ที่ Absolute กันไหม ครั้งแรกคือเหนื่อยมาก แต่ว่าสนุกมาก คือเราไม่เคยเจอการออกกำลังกายที่สนุกแบบนี้มาก่อน เหมือนอยู่ในผับ เป็น 45 นาทีที่แบบเหนื่อยแต่ฟินมากๆเลยค่ะ ลองไปสักประมาณ 10 ครั้ง จากที่เคยปั่นรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักมากๆ ก็กลายเป็นเบาเลยค่ะ ทำกิจกรรมต่างๆ ก็เหนื่อยน้อยลง แล้วน้ำหนักก็ค่อยๆลดลงด้วยค่ะ จากตอนนั้น 76 ตอนนี้เหลือ 50 แล้วค่ะ พอเราทำได้รูปร่างของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ การใส่เสื้อผ้าแต่งตัวอะไรมันก็มั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับคนที่คิดว่าออกกำลังกายเป็นเรื่องยากทำไม่ได้ บอกเลยค่ะว่าทำได้แน่นอนเพราะนิดทำมาแล้ว มาเริ่มต้นเปลี่ยนตัวเองได้ง่ายๆที่ Absolute ค่ะ
Absolute 20 years Power of Change.